ไม่อยากโดนปิดสร้างรายได้จากรีลนะครับ อย่าทำสามสิ่งนี้โดยเด็ดขาดนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการใส่เพลงนะครับ การใส่เพลงเนี่ยโดยที่เรายังไม่ได้รับคำเชิญเนี่ยมีสิทธิ์ที่ทำให้เราติดต้นฉบับน้อยสูงมากๆนะครับ
ใช่เหรอทุกคน ฟังใหม่นะทุกคนนะว่ามันใช่หรือเปล่านะที่เขาแนะนำมานะฮะ
ไม่อยากโดนปิดสร้างรายได้จากรีลนะครับ อย่าทำสามสิ่งนี้โดยเด็ดขาดนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการใส่เพลงนะครับ การใส่เพลงเนี่ยโดยที่เรายังไม่ได้รับคำเชิญเนี่ยมีสิทธิ์ที่ทำให้เราติดต้นฉบับน้อยสูงมากๆนะครับ
ครับทุกคนฟังจบแล้วนะฮะ แค่สงสัยนะทุกคนนะว่า เอ๊ะเรื่องเพลงเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องความเป็นต้นฉบับน้อยนะทุกคนนะครับมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์นะครับส่วนเรื่องที่ มีใครเคยโดนไหมที่ว่าความเป็นต้นฉบับน้อยเนี่ยที่เราถูกแจ้งเตือนมานะครับ ที่ผมพบเจอมาเนี่ยก็คือจะมีอยู่สองสองเคสนะครับก็คือหนึ่ง อ่าอยากเปิดสร้างรายได้ทั้งเฟซส่วนตัวโปรไฟล์นะครับแล้วก็เพจทั้งสองทางนะครับ แต่ใช้คลิปวิดีโอเดียวกันอันนี้ก็จะโดนนะฮะทุกคนอันนี้อันนี้เรื่องแรกนะครับส่วนเรื่องที่สองเนี่ยที่อาจจะโดนก็คือ เราเหมือนกันฮะสร้างรายได้ทั้งสองทางเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราถ่ายวิดีโอนะทุกคนเราถ่ายมุมเดียวกันเสื้อผ้าตัวเดียวกันสีหน้าสีผมนะครับ กำไลข้อมือหรืออะไรก็ตามนะทุกคนมันมันอันเดียวกันนะทุกคนแต่ว่าเราพูดเรื่องเดียวกันแม้เราใช้คำพูดอะ ต่างกันแต่เราก็สื่อให้คนที่ฟังเนี่ยเข้าใจตรงกันว่าอ๋อเรากำลังจะสื่อเรื่องอะไรนะครับก็ยังโดนนะครับก็ยังโดนผมต้องไปไล่ลบคลิปนะครับอีกเพจหนึ่งออกหมดเลยนะครับก็เลยมาทำเพจเดียวนะครับ นะฮะก็เลยอยากจะฝากนะครับว่าถ้าใครไปฟังข้อมูลจาก อาจารย์หลายๆท่านมานะครับก็ลองคิดดีๆนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจริงไหมนะครับพอมันมีเรื่องไม่จริงเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็นำไปปฏิบัติเนาะมัน มันก็อาจจะไม่ถูกนะทุกคนว่าอาจจะช้าแล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องอื่นๆมันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ อ่าช่องนี้เนี่ยมีเปิดคอร์สด้วยนะครับมีเปิดคอร์สด้วยก็เลยว่า อ่า ถ้าใครไปลงคอร์สก็ ก็นะทุกคนนะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ไม่ถูกแล้ว แล้วก็ถ้าไปเข้าคอร์สก็ไม่รู้จะเสียเงินฟรีหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ